ทุกคนแต่ว่าจะบอกว่ามันเงียบมากเลยว่ะ
คลิปนี้เฟนจะพาทุกคนกำเงิน 150 บาทเที่ยวปีนังมาเลกันค่ะ
คือแน่นท้องมาก
ที่นี่นะคะมีทั้งอาหารที่โคตรอร่อยราคาโคตรถูก มีคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมด้วย
บอกว่าตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่เนื้อดีที่สุดของยูเซอรินจริงๆ
ใครที่อยากเที่ยวต่างประเทศในราคาประหยัดต้องที่นี่เลยปีนังมาเลเซีย
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเช้ามากเฟนอยู่ที่หาดใหญ่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวปีนังกันค่ะทุกคนซึ่งรอบรถนะคะที่เราดูมาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 7:30 8:50 แล้วก็บ่าย 2นะคะเดี๋ยวเราจะ ไปให้ทันรอบที่เร็วที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมทุกคนเราต้องลงครีมกันแดดด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ EucerinSunHydroProtect นะคะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกันแดดรุ่นใหม่ที่ออกมาของยูเซอรินนะคะคือเนื้อเขาจะเป็นเนื้อกันแดดสีขาวๆแบบนี้นะคะฟูเห็นปะ มันมีความบางเบามากเนี่ยแล้วเวลาเราเกลี่ยก็คือแบบเดียวซึมเข้าไปสู่ผิวเราเลยนะแต้มลงไปเลยนะจ๊ะ คือตัวเนี้ยมันบางเบามากๆแบบทาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ซึมเลยสามารถที่จะแต่งหน้าต่อได้ตามปกติแล้วก็ไม่กวนเมคอัพเลยนะอันนี้พอเราลงไปนะคะทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวเลยนะคะบางเบาแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวไม่อุดตันด้วยนะคะเป็นกันแดดที่ดีที่สุดจากยูเซอรินเลยทุกคนคือเขาสามารถป้องกันได้ทั้ง UVA UVB นะคะรวมถึง Heavy Light พวกแสงสีฟ้าต่างๆที่เรามองไม่เห็นนะคะจะบอกว่ามันน่ากลัวมากเพราะว่ามันสามารถที่จะทำลายลงไปลึกได้มากกว่านะคะพวกจุดด่างดำต่างๆอะไรเงี้ยก็คือสามารถเกิดขึ้นจากแสงตรงนี้ได้ดังนั้นนะคะทางที่ดีเราควรที่จะป้องกันไว้นะคะเพราะว่ากันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆคือห้ามลืมเด็ดขาดเดี๋ยวเราต้องรีบละทุกคน เดี๋ยวเฟนไปแต่งหน้าต่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีรถไฟจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่แล้วทุกคนคือตอนแรกเราตั้งใจว่าจะ ซื้อตั๋วรอบ 8:30 ใช่ป่ะแต่ว่าไม่ทันได้เป็นรอบ 8:55 แทนนะคะซึ่งค่าตั๋วก็คือคนละ50 บาทนะทุกคนเข้ามาก็จะเห็นเลยเราก็สามารถเดินเข้าไปซื้อตรงจุดจำหน่ายตั๋วได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งจากหาดใหญ่นะคะไปลงที่ปาดังเบซานะคะซึ่งเราจะถึงที่ปาดังตอน 9:50 แล้วอันนี้ก็คือตั๋วนะคะคนละ50 บาทเท่านั้นทุกคนอันนี้คือเรานั่งเป็นรถไฟชั้น 3นะคะแบบพัดลมก็จะแบบ slow life นิดนึง ระหว่างทางก็คือมีน้อง จะบอกว่าเป็นรถไฟที่แบบไม่มีแอร์แต่ก็ไม่ร้อนนะทุกคน คือลมมันแบบเย็นสบายเลย ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใต้จะรู้นะคะ ว่าอากาศมันจะแบบมีความสวิตช์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบไวมาก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราถึงปาดังเบซาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปต่อรถไปที่บัตเตอร์เวิร์ธ
ต่อรถไฟหรือเปล่า
ใช่รถไฟ เฮ้ย หลังจากที่เรานั่งรถไฟมานะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยนไปรถไฟอีกขบวนหนึ่งก็คือจะนั่งจากปาดังเบซาเนี่ยไปบัตเตอร์เวิร์ธนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการตรวจพาสปอร์ตนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นการแบบ ข้ามประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอผ่านตม.นะคะ เราก็มาซื้อตั๋วกันทุกคน สถานีที่เราไปก็คือบัตเตอร์เวิร์ธนะคะ เมื่อกี้ก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากที่เราผ่านตม.ใช่ไหม เราก็ออกมาแล้วก็ซื้อเป็นตั๋วอันนี้นะคะ เป็นตั๋วรถไฟ แล้วพอเราลงมาที่ชานชาลาก็พบกับ ความเงียบ คือไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยอะตอนนี้เฟนรู้แล้วว่าทำไม มันถึงเงียบนัก คือมันมีรอบก่อนหน้านี้ก็คือเป็น 10:30 แล้วก็มีอีกทีอะตอนเที่ยงครึ่งเลย คือถ้าเรานั่งจากหาดใหญ่มาไม่ทันรอบ 7 โมงอะเราก็จะต้องมานั่งรออีกรอบนึงนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยประมาณ 11:30 นะคะ เราต้องรอรถไฟอีก 1 ชั่วโมงทุกคน เศร้า หิวด้วย 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ตอนนี้เรากำลัง <laughs> เพราะตื่นสาย
เพราะใครตื่นสาย เพราะใครตื่นสาย บอกมาให้ สู้
เพราะตื่นสายเอง อีกแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะมาแล้วค่ะ ง่วงมาก ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ขึ้นมานั่งบนรถไฟแล้ว รถไฟก็คล้ายๆแบบ ญี่ปุ่นเนาะใช่ป่ะเหมือนรถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่นแต่ว่าจะแบบมีความเก่ากว่านิดนึง เราก็มาถึงบัตเตอร์เวิร์ธแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องต่อเรือเพื่อไปที่เกาะปีนังนะคะ ค่าเรือนะคะ ก็คนละ 1.2 ริงกิตนะคะ ตั้งแต่เราเดินทางจากหาดใหญ่ใช่ไหม มาปาดังเบซา ปาดังเบซามาบัตเตอร์เวิร์ธแล้วก็กำลังจะนั่งเรือนะคะ ไปที่เกาะปีนังก็คือใช้เงินแบบน้อยมากๆเลยทุกคน ทั้งหมดนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 บาทเท่านั้นก็คือเป็นการเดินทางมาต่างประเทศที่ราคาถูกมาก แต่ว่าก็กินเวลาชีวิตไปนานมาก ถึงแล้วนะคะ โรงแรมของเราเดินมาแบบแป๊บเดียวเอง อันนี้ก็คือโรงแรมที่เราจองมานะคะ ทุกคนคือเราประมาณ 3,000 เนาะถือว่าดูดีนะ แล้วก็อยู่ใกล้ท่าเรือมากๆ ห้องน้ำนะคะ ก็ถือว่าแบบ มาตรฐานอะแล้วก็เมื่อกี้คือเราจ่ายเงินไปกับ Agoda แล้วแต่ว่ายังต้องจ่ายเพิ่มอีก 13 ริงกิตนะคะ เหมือนมันน่าจะเป็นค่าภาษีท่องเที่ยวของเขาอะไรเงี้ยก็คือจ่ายเพิ่มไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเสร็จเราจะเก็บของแล้วก็ออกไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เพราะว่าหิวมาก จะบอกว่าจอร์จทาวน์นะคะ ถือว่าเป็นเมืองหลวงของรัฐปีนังเลยทุกคน แล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2นะคะรองจากกัวลาลัมเปอร์เนาะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาได้รับรางวัลแบบยูเนสโกเป็นเมืองทางวัฒนธรรมด้วย ก็จะมีเส้นถนน street ที่แบบมีพวกคาเฟ่มี street art มีแบบพวกคฤหาสน์ต่างๆ ที่มันเป็นเหมือน สถาปัตยกรรมสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ feel มันจะคล้ายๆแบบภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเรารออะไรเอ่ย
รอเธอพูดไง
อ๋อรอเธอพูด ไปไปไป คุณชายกันนะคะ อยากไป Little India ที่ปีนังนะคะ ชอบมาก อาหารอินเดีย
อุ้ยนกนกนก
แถว Little India นี้เขาก็จะขายแบบพวกผ้าสาลี มีแบบพวกเครื่องเพชรอะไรเงี้ย ใครที่ชอบก็แวะมาเดินดูได้ อะไรอ่ะ สรุปคุณเขาก็หาร้านข้าวจนได้นะคะ เขาไม่อยากกินบรันช์อะไรทั้งนั้น พี่กันสั่งเป็น ชาอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ แก้วนี้3 ริงกิต
หวานเหรอ
เหมือนที่หาดใหญ่ มาแล้วนะคะ วันทันหมี่ทุกคนก็คือเป็นเหมือนแบบหมี่หมูแดงแล้วมันก็จะมีความเลิศคือจะเป็นแบบซอสสีดำๆมันเนี่ยทุกคน เกี๊ยวอันนี้คือดีมาก คือร้านเนี่ยอยู่ตรงถนนจูเรียสตรีทนะคะ แล้วเขาก็จะขายเป็นเมนูชื่อว่าวันทันหมี่ มันจะเป็นหมี่ที่แบบผัดกับซอสสีดำๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งร้านเนี้ยอ่านในเว็บมาเขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบเป็นอันดับหนึ่ง อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาวาร์ปกันมาคาเฟ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบมีขนมเยอะมากแล้วก็ดังมากๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเบเกอร์อร่อยแบบอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอีกแล้ว ร้านนี้นะคะชื่อว่า The Mugshot Cafe นะคะ ก็คือเป็นร้านที่แบบโด่งดังมาก มีคนรีวิวแบบเป็นหมื่นๆรีวิวใน IG อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นร้านที่ควรค่าแก่การมานะคะเราก็ดูแบบมีขนมให้เลือกแบบเยอะมากครัวซองคงเค้กอะไรอย่างเงี้ย มีหมดเลย เดี๋ยวต้องมาลองชิมว่ามันจะอันดับหนึ่งจริงไหมเนาะ ทุกคนคือมันแบบมันน่ากินมาก น่าอีทสุดๆ แล้วอันนี้คือเขาเอาไปอบในแบบ เตาถ่านด้วยอะ ทุกคนจะบอกว่าแบบอร่อยแบบ พีคเลยอะคือเขาอุ่นมาแล้วร้อนแล้วก็อันเนี้ยคือเขาเอามาจากเหมือนเตาอบพิซซ่าอร่อยมากเนื้อแบบกรอบทุกคนมากินอร่อย ตอนนี้เราก็มาเดินอยู่แถวแถว LBH Armenian Street นะคะ คือที่เนี่ยเขาเรียกแบบกว้างๆว่าเป็นจอร์จทาวน์เนาะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่ามันเงียบมากเลยว่ะ แล้วอากาศก็คือแปรปรวนเวอร์อยู่ๆฝนก็จะตก ใครที่เห็นว่าแบบเฮ้ยฝนตกไม่เห็นมีแดดเลยไม่ต้องทากันแดดก็ได้เนี่ยจริงๆจะบอกว่าไม่ได้เลยทุกคนคือมันมีแสงแบบพวก UVA UVB อยู่ทุกที่เลยดังนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ เราจะต้องป้องกันแสงแดดจากทุกมิติเลย เตรียมความพร้อมให้พร้อมนะคะสำหรับการมาเที่ยว เวลามาเที่ยวอ่ะคือมันต้องแบบลุยๆนิดนึงอ่ะนึกออกไหม ทำไมคะทำไม เดินเดินเดิน ไม่รอดนะคะ ไปไหนฝนไม่ตกเหมือนไม่ใช่เรา <laughs> อยู่ๆเราก็มาเจอกับร้านเสื้อผ้านะคะตื้อดึง กระโปรงตัวนี้น่ารักป่ะทุกคน 35 ริงกิตนะคะ สรุปได้กระโปรงตัวเมื่อกี้มานะคะ ในราคา 300 กว่าบาท ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกินร้านขนมหวานที่เขาบอกว่าดังมากขายแบบพวกลอดช่องอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนแบบน้ำแข็งใสแล้วก็ใส่ ถั่วแล้วก็มีลอดช่องใครที่ชอบกินถั่วแดงน่าจะชอบอร่อยนะ เหมือนอันเนี้ยน่าจะเป็นถ้วยสุดท้ายด้วย แล้วร้านเขาก็หมด ของน่ากินแบบเยอะมาก แต่อันนี้คือกินไม่ไหวแล้วอะรู้สึกแบบไหวเหรอ เป็นรู้สึกว่าแบบเป็นอยากเอาออกแล้วเอาเข้าไปใหม่อะคือแน่นท้องมากเลยตอนเนี้ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเส้นที่เขาจะมีแบบพวก street art เยอะๆ แล้วก็จะมีเนี่ยที่ดังๆก็จะเป็นแบบขายพวกน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ย แต่ street art บางจุดเฟยรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเปลี่ยนนะแบบบางที่อ่ะเหมือนเขาวาดรูปอย่างอื่นทับไปแล้วอ่ะ สู้มันดิ สู้คนเดียวเลย เออ มีร้านขายเสื้อผ้าน่ารักด้วยอ่ะ ดูดิ น่ารักนะเนี่ย ทุกคนเส้นเนี้ยคือน่ารักมาก มีร้านขายของน่ารักเยอะ ทุกคนปักหมุดว่าสกู๊ปก็ได้นะ แล้วก็เดินเข้าไปทางเส้นเนี้ย ก็จะมีแบบพวก street art แล้วก็มีร้านขายของฝาก มีร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้น่ารักดี ลืมบอกไปที่นี่นะคะ เวลาจะเร็วกว่าเมืองไทย 1 ชั่วโมงนะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมนะคะ ไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปกิน street food จ้า ก็คือ ท้องยังไม่ทันย่อย แต่ว่ามันต้องไปต่อนานๆมาที OMG คนเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Gurney Drive อะไรสักอย่างทุกคน คือเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าตลาดแล้วก็มีขายพวก street food นะคะ ร้านคือเยอะมากแล้วก็คนเยอะมาก กินอะไร ก็แบบนี้ก็ดังปะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังมาต่อแถวร้านชาก๋วยเตี๋ยวก็คือเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวผัดๆอ่ะทุกคนคิวคือยาวมาก นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่ายอดฮิตที่ใครมาปีนังต้องมากินนะคะแล้วร้านนี้ก็คือแบบคนเยอะมาก น่ากินมาก รออย่างใจจดใจจ่อ Thank you จานนี้ก็คือ 16 ริงกิตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่กุ้งอาจจะ 16 แต่ถ้าไม่ใส่กุ้งอ่ะ ก็คือแค่ 10 ริงกิตนะคะ เนี่ยนะคะ คล้ายๆผัดซีอิ๊วแต่มันแบบหอมกระทะมาก เฮ้ยดีอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบเฉยๆ แต่อันนี้คืออร่อยเลยอ่ะ อันนี้พี่กันสั่งมาเป็นลักซานะคะ คืออะไรไม่รู้แต่พี่กันบอกว่าใครมาที่นี่คือต้องสั่งเห็นว่าเขากินกันทุกโต๊ะก็เลยเอาบ้าง
มีกลิ่นคล้ายๆปลาร้าอยู่
จริงเหรอซุปปลามีกลิ่นคล้ายๆปลาร้าเหรอ เหมือนอะไรอ่ะ คล้ายๆแกงเลียง ก็ดีแต่ว่าไม่ได้ชอบมาก มันติดหวานไปหน่อยนึงอ่ะ เป็นว่าของกินที่เนี่ยราคาแบบ ไม่ได้แรงมากราคาปกติ น้ำอันนี้อร่อยมากให้ทายว่าคืออะไร บ๊วยกับอะไร เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ5 ริงกิต ดีเนาะ มาต่อกันอีกหนึ่งร้านดังนะคะ ชื่อว่าล็อกล็อก คือเราสามารถเลือกนะคะ แล้วก็มาต้มตรงนี้เอง คล้ายๆสเต๊ะเนาะน้ำจิ้มอ่ะ ใครที่อยากลองอะไรหลาย ๆ อย่างอยากกินสตรีทฟู้ดเยอะ ๆ นะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้เพราะว่าของกินคือเยอะมาก มีตั้งแต่ฝั่งเนี้ยยาวไปสุดนู่นเลย แล้วก็คนเยอะ อาหารก็ราคาถือว่าโอเคนะคะ จานละแบบ10อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มแล้ว ง่วงด้วยอิ่มด้วย คือหนังท้องตึงหนังตามันก็เริ่มหย่อนไง การเดินทางนะคะ อันนี้เราก็ใช้ Grab เนาะ ก็คือสามารถใช้ Grab ที่บ้านเราอ่ะอันนั้นนะเข้าได้เลยนะคะ คือพอมาถึงมันก็จะให้ใส่รหัสพินนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถเรียกรถผ่าน Grab ได้เลยนะคะ อย่างที่เราจากโรงแรมมาที่เนี่ยประมาณ 8 ริงกิต แล้วก็ขากลับ 9 ริงกิต
Morning นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเราก็ต้องอย่าลืมทากันแดดนะจ๊ะเหมือนเดิมจ้ะตัวนี้จะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่เนื้อดีที่สุดของยูเซอรินจริงๆคือใช้แล้วชอบมาก เนี่ย เนื้อจะมีความแบบบางเบา เมื่อวานเราแบบไปทำคอนเทนต์ทั้งวันใช่ปะผิวก็คือเจอแดดเจอฝนเจอนู่นเจอนี่แต่คือผิวก็ยังไม่มีความหมองความไหม้ใดๆนะคะวันนี้รู้สึกว่าแดดจะแรงกว่าเมื่อวานด้วยคือตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Hydrotech Complex นะคะก็คือจะช่วยให้เวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยแล้วก็ทำให้เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยเบาสบายผิวนะเหมาะกับการใช้อากาศเมืองไทยหรือว่าแบบที่ไหนที่มันมีความร้อนๆเหนียวๆอะตัวนี้คือเหมาะมากนี่นะคะทาไปแล้วมันก็จะแบบซึมเข้าสู่ผิวเลยเบาสบายผิวมากๆเหมาะกับใครที่ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยตัวนี้คือเลิศมากๆบางเบาสบายผิวสุดๆนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขายังสามารถป้องกันแดดได้ทุกมิติเลยทั้ง UVA UVB แล้วก็ Heavy Light นะคะพวกแสงสีฟ้าแสงจากมือถืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะมี Advanced Spectrum Technology
ที่จะมาช่วยตรงนี้ด้วยก็คือเลิศมากๆไม่ต้องกลัวเลยนะว่าผิวเราจะไหม้จะดำจะคล้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปซื้อตามกันได้นะคะเดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าแล้วก็รีบออกแล้วเพราะว่าสายอีกแล้ว
ค่ะแน่มีคนแอบใช้กันแดดของคนอื่นดีไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่โตสุนคาเฟ่นะคะ ก็เป็นร้านที่เป็นอีกหนึ่งที่แบบโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยใครที่มาปีนังก็คือต้องกินเขาจะเป็นแบบว่าพวกอาหารเช้าขนมปังกาแฟไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยร้านน่ารักดี อันนี้เป็นสั่งมาเป็นโกปีนะคะ ก็ กาแฟดำบ้านเราปกติหวานๆโอ้ทุกคนดูความฉ่ำอันนี้เราสั่งเป็นสังขยานะคะ แล้วก็ขนมปังไข่ โอ้ รส มื้อนี้นะคะ เราโดนกันไป 14 ริงกิตนะคะ ก็คือถือว่าแบบถูกมากๆ 14 ริงกิตประมาณ ไม่ถึง100อ่ะ ถูกมาก วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะแจ่มใสกว่าเมื่อวานนะคะ แดดแบบว่าเป็นแดดอ่อนๆ ไม่ได้แรงมาก แต่เราก็ไม่กลัวอยู่ดีถึงแม้ว่าจะมีแดดหรือไม่มี เพราะว่าเราได้ป้องกันผิวเราจากแสงแดดทุกประเภทแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะเดินไป The Blue Mansion นะคะ ก็คือจะเป็นคฤหาสน์สีฟ้าที่แบบสวยมากๆ แล้วก็เป็นคฤหาสน์ที่เขาว่าใช้ถ่ายทำหนังด้วย ทุกคนสรุปคฤหาสน์สีฟ้ามันจะเปิดเป็นรอบนะคะ ก็คือรอบ 11 โมงแล้วก็อีกทีคือบ่ายโมง 45 นะคะ เราก็เลยต้องย้ายไปที่อื่นก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงไง ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็มากันที่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือเปอรานาการแมนชั่นนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบคฤหาสน์ที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1890 ทุกคนก็จะเป็นคฤหาสน์ที่ตกแต่งสไตล์เปอรานานะคะแล้วก็จะเป็นเหมือน feel แบบ museum อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราเสียค่าเข้าคนละ 25 ริงกิตนะคะ ก็แบบใหญ่โตสามารถถ่ายรูปได้ สวยมากทุกคนมุมตรงเนี้ยก็คือเป็นมุมที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็จะมีมุมข้างบนที่เป็นชั้น2ตรงระเบียงนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบเขาชอบมาถ่ายรูปกันมากๆ ของทุกอย่างที่อยู่ในนี้ก็คือเป็นของเก่าทั้งหมดนะ ที่นี่ก็คือสวยมาก ใครที่ชอบแบบ museum พวกของเก่าก็คือมาได้ พวกแก้วจานอะไรเงี้ย คือสวยมากเลยอะตอนนี้เดี๋ยวเราเรียก Grab แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวอีกแล้ว กินอีกแล้วทริปนี้มีแต่กิน ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าไถ่ชงออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเขาจะขายแบบพวกติ่มซำแล้วก็มีหมี่ feel แบบโกยซีหมี่ พวกติ่มซำอันนี้เขาก็จะเขียนมาให้เราเลือกนะคะ ว่าจะกินอะไรบ้าง อันนี้ก็คือที่เราสั่งมานะคะ มีติ่มซำนิดหน่อย แล้วก็อันนี้เป็น feel เหมือนโกยซีหมี่อ่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวต้องมาลองดูนะคะว่าติ่มซำจะสู้หาดใหญ่ได้ไหม อร่อย ของดีนะ ซาลาเปาไส้ครีมอันนี้คืออร่อยมาก อันนี้อร่อย สองอันนี้ยังเฉยๆอยู่ เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับไปที่บลูแมนชั่นนะคะ เดินไปประมาณ 600 เมตร เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้เข้าหรือเปล่า เพราะว่าเขาจำกัดต่อรอบอะคือแค่ 45 คน ถ้าเกิดว่าเยอะกว่านั้นก็คือปิดจะเกลอดมา ประตูเปิดแล้ว ตอนแรกประตูตรงเนี้ย ปิดนะ อันนี้เปิดละ
50, 50.
อ่าฮะ
One person 25.
ที่นี่นอกจากที่เขาจะเปิดให้ทุกคนเข้าชมแล้วอ่ะก็ยังเป็นโรงแรมด้วยนะคะ ใครที่อยากมานอนที่นี่ก็มาได้นะ คือแบบสวยเลยอ่ะ จะบอกว่ามันก็เป็นคฤหาสน์คล้ายๆกับที่เราไปก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าเฟยรู้สึกว่าอันนู้นน่ะแอบสวยกว่านิดนึง ที่นี่เขาจะใช้ถ่ายหนังเรื่อง The Crazy Rich Asian อะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ที่เนี่ยเขาได้ถือว่าเป็น1ใน10แมนชั่นที่สวยที่สุดในโลกด้วย ใครที่ชอบเกี่ยวกับแบบพวกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย ก็คือมาได้สวยอยู่นะคะ ค่าเข้าแบบไม่ได้แรงมาก 200-300 บาท รอบหน้ามานอนที่นี่ดีไหม กูกลัว ทั่วของตกแต่งอะไรเงี้ยเป็นแบบโบราณเฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะ แต่ว่าเข้าไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้เป็นแขกของเขา แรงมากเฟนมาเพราะเฟนอยากถ่ายมุมตรงเนี้ยที่มันเป็นสีน้ำเงินแต่ว่า เข้าไม่ได้จ้าสำหรับแขกเท่านั้น มาต่อกันที่คาเฟ่อีกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่ควรมาเพราะว่าเขาชื่อดังมากเป็นแบบว่าร้านกาแฟที่เหมือนโรสกาแฟเองแล้วก็อ้าวเอ๊ะทางเข้าอยู่ไหนเอ่ยโหยเกือบหาทางเข้าไม่เจอ นี่นะคะ คือที่นี่นะคะกลางวันก็คือเป็นคาเฟ่แล้วกลางคืนอ่ะก็คือจะเป็นแบบพวกบาร์มีค็อกเทลคือจะมี2โซนฝั่งที่เรานั่งอยู่อ่ะจะเป็นคาเฟ่นะคะแล้วก็ประตูถัดไปอ่ะจะเป็นบาร์ เดี๋ยวมาลองชิมกาแฟนะคะ เอ้านึกว่าเป็นหลอด กาแฟดีนะกาแฟแบบหอมเลย เปลี่ยนชุดแล้วด้วยเมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาก็คือพนักงานตกใจสีชุดเวอร์ <laughs> เหมือนไม่เคยมีคน ใส่ชุดสีนี้เข้ามาในประเทศนี้มาก่อน วันนี้อร่อยอ่ะ มาแล้วเมนูชื่อดังของร้านนี้นะคะก็คือวาฟเฟิลคือเขาจะมีให้เลือกแบบหลายรสมากๆนี่นะคะ
หมูกินนี้ด้วย
แป้งอร่อยมากมีความกรอบมีความหนึบ บราวนี่หรอ อร่อยมาก อร่อย ร้านนี้ควรมาลองอร่อยจริงๆรอบหน้าเรานั่งรถไฟจากหาดใหญ่ไปสิงคโปร์ไหม ไปนะเย้ ตอนนี้เราก็มาเอากระเป๋าที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ท่าเรือแล้วนะคะขากลับเหมือนเดิมเลยทุกคนนั่งเรือกลับนะคะแล้วก็ต่อรถไฟ2ต่อสำหรับใครที่แบบไม่อยากนั่งรถไฟแล้วจริงๆอ่ะก็คือสามารถ นั่งเป็นพวกรถตู้หรือว่าจ้างคนขับได้นะคะก็ใครที่สะดวกไหนอ่ะคือได้แบบนั้นเลยแต่ว่าวิธีที่เรามาก็คือจะเป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็ถูกที่สุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ปีนังเซ็นทรัลนะคะทุกคนเพื่อรอรถกลับ ตอนนี้เราก็มานั่งรอรอบรถนะคะคือรถไฟมันจะมีอีกประมาณรอบ 5:30 เนาะทุกคนอันนี้ก็คือทริป2วัน1คืนที่เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ปีนังนะคะคือส่วนตัวแบบมาแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแล้วก็รู้สึกชอบมากรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่เขามีหลายๆวัฒนธรรมมารวมกันมีแบบไทยจีนมาเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีความอินเดียคือมันจะให้ feel เหมือนแบบเวลาเราไป พวกฮ่องกงสิงคโปร์อะไรประมาณนั้นเลยในราคาที่ถูกมากๆอ่ะทุกคนถ้าถามเฟนนะเฟนถือว่ามันแบบ เป็นการท่องเที่ยวที่แบบคุ้มค่านะ คือของกินอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพง โรงแรมก็แบบ 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ย ใครที่อยู่หาดใหญ่อยากมาเที่ยวนะคะ ก็คือแนะนำเลยมาเลยคือแบบถูกจริงปังจริงนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะคะ เรื่องทาครีมกันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ ถึงบางคนอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยไม่มีแสงแดดเลย ไม่มีแดดไม่ต้องทาก็ได้ แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ได้นะทุกคน มันต้องทาอย่างหนักๆเลย จะบอกว่า10บำรุงไม่เท่า1กันแดดนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงมากๆ แล้วก็สำหรับตัว Eucerin Sun Hydro Protect นะคะ ก็คือเป็นกันแดดที่แบบดีมากๆ ลองใช้ในทริปนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบผิวไม่มีความหมองคล้ำอะไรใดๆเลย เมคอัพก็คือยังติดทนอยู่มากๆนะคะ ใครที่อยากได้กันแดดที่แบบมีความกันแดดดีไม่เหนียวเหนอะหนะบางเบาเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ Eucerin Sun Hydro Protect คือ ยอดเยี่ยมมากๆ ใครที่อยากลองนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ เขาก็จะมีขายตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป บูธวัตสัน หรือว่าจะกดสั่งซื้อออนไลน์ในเว็บไซต์เขาก็ได้นะคะ ราคา 1,080 บาทเท่านั้น เลิศมากๆ ปิดใช้แล้วแบบชอบมากเนี่ยทุกคนดูผิวดิ ผิวก็คือยังเลิศอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy นะคะ จริงๆยังมีอีกหลายที่มากๆเลยปีนังที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ ใครที่อยากดู part ต่อก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวไว้มาทำให้คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย พี่การทริปนี้ให้กี่แต้ม
ให้10 แต้ม
เย้ รอบหน้าเรานั่งรถไฟไปสิงคโปร์กันไหม จริงไหม ทุกคนพี่กันให้คำสัญญาแล้วนะ กล้อง record